ครับ สวัสดีครับ นี่นะครับต้นที่ว่าเป็นราชมพูนะครับ ตอนนี้ก็ บ่กลับมาเทื่อนะครับ ผมกรีดได้มีดที่สามมีดนี้นะครับ มีดที่สามมีดนี้หลังจากฉีดโดดเขียว สองรอบกับทา CO2 ไปสองรอบนะครับ ต้นที่ว่าเป็นราชมพูก็บ่กลับมาแล้ว นี่ครับเหลือ นิดนึง ก็จะเหลือนิดนึง เดี๋ยวบ่ค่อยเห็นแล้วแหละครับ นิดเดียว ตอนนี้ยังบ่กลับมานะครับ กับเบิ่งที่ว่าต้นข้างๆกัน สวนหน่อยผมเนี่ยจะเป็น เหลืออยู่สามต้นนะครับโอ้อันนี้ผมกรีดไปแล้ว อันนี้ก็บ่มาแล้วครับ อันนี้หายขาดเลยต้นนี้ ยังบ่ทันมาเถื่อ ยังบ่มีเหลือนะครับ แต่ว่าต้นนั้นยัง แทบจะบ่ว่าบ่เหลือเลยก็ได้ครับนี่นิดเดียว เห็นบ่ครับ นี่นะครับ เหลือนิดเดียว โอเคครับ เดี๋ยวจังไดมาอัปเดตต่อไปครับ สวัสดีครับ